โฟตอนที่เราติดตามในตอนที่แล้ว เพิ่งหลุดออกจากดวงดาว หลังจากการเดินทางอันยาวนาน100 ปีในใจกลางดาวฤกษ์แต่การเดินทางที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น มันจะต้องท่องไปในความมืดมิดของอวกาศที่ว่างเปล่าและเงียบงัน เป้าหมายคือโลกเล็กๆ ดวงหนึ่งที่อยู่ห่างไกลในมหาอวกาศ การเดินทางครั้งนี้จะใช้เวลาหลายปีกว่าจะมาถึง ในอวกาศที่ว่างเปล่า แสงเดินทางด้วยความเร็วสูงสุดในจักรวาล 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที เร็วจนสามารถโคจรรอบโลกได้ 7 รอบใน 1 วินาที หรือเดินทางจากโลกไปดวงจันทร์ได้ในเวลาเพียง 1.3 วินาที นี่คือขีดจำกัดความเร็วของจักรวาล ไม่มีสิ่งใดเดินทางได้เร็วกว่าแสง ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ เมื่อระยะทางในอวกาศ มหาศาลเกินจินตนาการ การใช้กิโลเมตรจึงไม่เหมาะสม เราจึงใช้หน่วยปีแสง 1 ปีแสงคือระยะที่แสงเดินทางได้ใน 1 ปี ประมาณ 9.5 ล้านล้านกิโลเมตร ดาวที่ใกล้เราที่สุดคือโปรออกซิมาเซนทอรีอยู่ห่างจากเรา 4.37 ปีแสง หมายความว่าแสงจากดาวดวงนั้นต้องเดินทางมาถึงเราเป็นเวลา 4 ปี 4 เดือน แม้จะเร็วที่สุดในจักรวาล การเดินทางของแสงไม่ราบรื่นเสมอไป มันต้องผ่านเมฆฝุ่นคอสมิกที่สามารถดูดกลืนและกระเจิญแสงได้ ก๊าซระหว่างดาวที่มีอุณหภูมิหลายพันองศา ก็เป็นอุปสรรคอีกชนิดหนึ่ง ที่ทำให้แสงเปลี่ยนสีและทิศทาง สสารมืดลึกลับ และแรงโน้มถ่วงของมวลขนาดใหญ่ สามารถบิดเบือนเส้นทางของแสงเหมือนเลนส์ยักษ์ในอวกาศ แสงจากดาวในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราใช้เวลาเดินทางแตกต่างกันตามระยะทาง ดาวในใจกลางกาแล็กซีส่งแสงมาถึงเราใช้เวลา 26,000 ปี แม้จะอยู่ในกาแล็กซีเดียวกัน ขณะที่ดาวที่ขอบนอกของกาแล็กซีอาจใช้เวลาส่งแสงมาถึง 100,000 ปี หมายความว่าเราเห็นกาแล็กซีในหลายช่วงเวลาพร้อมกัน เหมือนดูภาพถ่ายเก่าและใหม่รวมกัน ยิ่งดูดาวที่ไกล เรายิ่งมองเห็นอดีต เพราะแสงใช้เวลาเดินทางมานาน แสงจากกาแล็กซีที่ไกลที่สุดที่เราเห็นได้ เดินทางมามากกว่า 13,000 ล้านปี หมายความว่าเราเห็นจักรวาลตอนยังเด็ก ไม่นานหลังบิ๊กแบง เมื่อดาวและกาแล็กซีแรกๆเพิ่งก่อตัว หลังจากการเดินทางอันยาวไกล แสงดาวในที่สุดก็มาถึงระบบสุริยจักรเราค่ะ และมาถึงโลกของเรา ดาวเคราะห์เล็กๆ ที่โชคดี มีชั้นบรรยากาศปกป้อง แสงต้องผ่านชั้นบรรยากาศของเรา ซึ่งทำให้ดาวกระพริบและดูดซับแสงบางความยาวคลื่น เปลี่ยนสีและความสว่างที่เราเห็น การเดินทางที่ยาวนานของแสงดาว สิ้นสุดลงที่ดวงตาของเราทำให้เราได้เห็นความงามของท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่ยังมีความลี้ลับอีกมากมายรออยู่ ตอนหน้าเราจะไปค้นหาความแตกต่างของขนาดดาวฤกษ์ที่จะทำให้คุณตะลึงกับความยิ่งใหญ่ของจักรวาล อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง เพื่อไม่พลาดความลึกลับของจักรวาล